วซเนียคกี้อันนี้เนี่ยหุยเขา happy ending กันตลอดเวลา
อืมนี่ก็หวานกันเหลือเกินนะ
หวานมากเลยน้ำตาลขึ้นตาเลยนะคะ
ครับ
คราวนี้เนี่ยจะขออาสาไปเป็นแคดดี้ให้กับรอรี่ค่ะ ในกอล์ฟพาร์ 3 คอนเทสต์นั่นเองสำหรับแคโรลีน วอซเนียคกี้ค่ะ เป็นนักเทนนิสหญิงอดีตมือหนึ่งของโลกชาวเดนมาร์กเนี่ยนะคะ คราวนี้เขาคงอยากจะปลุกขวัญนี่ปลุกขวัญให้กำลังใจรอรี่
อืม
แม็คอิลรอยคู่หมั้นหนุ่มของเขาหรือเปล่าเนี่ยก่อนที่จะลุยศึกเมเจอร์เดอะมาสเตอร์ที่สนามออกัสตาในรัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกานะคะวันที่ 10-13 เมษายนนี้แหละนะ ด้วยการที่จะไปถือถุงให้ในการแข่งขันพาร์ 3 คอนเทสต์ค่ะ โดยพาร์ 3ไอชุดที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้เนี่ยคือปีที่แล้วนะ
ฮะ
ครับ
พาร์ 3 คอนเทสต์เนี่ยจะแข่งพรุ่งนี้นะคะ ก่อนหน้าการออกรอบแรกของศึกเดอะมาสเตอร์ซึ่งรอรี่เนี่ยก็จะได้คู่หมั้นสาวมาสวมบทแคดดี้ให้นะจ๊ะ
อื
งานนี้เขาบอกว่านี่ปีที่แล้วเขามีจุ๊บจุ๊บ
ม โอ้ไปที่แล้วอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ครับ
ใช่เขาก็เลยบอกงานนี้ตากล้องต้องลุมแน่
ครับ
เพราะว่าจะแอบเนี่ยเก็บภาพจูจีบนแฟร์เวย์แน่นอน เพราะว่าขนาดปีที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้แบบ คือยังไม่ได้หมั้นกันเลยเนี่ย ยังขนาดนี้
อืม
อืม
อันนี้หมั้นแล้วจะขนาดไหน
โอ้โหมันจะมีขนาดไหนได้มันก็ต้องประมาณนี้แหละฮะ
ครับ ก็คงขนาดประมาณนี้แหละฮะครับผมอย่า
ประมาณนี้เนาะ
เออ
ให้มากกว่าประมาณนี้เลยฮะ
ครับ
<laughs> ก็ให้กำลังใจกันไง
อืม
ก็รอดูแล้วกันว่าจะมีขนาดไหนนะคะ
แต่เห็นบอกว่าถ้าเกิดฝนตกนี่ก็ตัวใครตัวมันใช่ไหม
ครับ
เขาบอกว่าขออย่าให้ฝนตกเพราะว่าแฟนสาวอาจจะหนีไปได้ แคดดี้อาจจะไม่ยอมลงสนามด้วยอะไรอย่างนี้ แอบแซวแฟนนิดนึง
อืมนะฮะอุยรายการนี้ True Vision มีถ่ายทอดสดด้วย
อืม
นะครับพา 3คอนเทสต์วัน
อืม
ติดตามนะ
ที่คืนวันที่10
ฮะตี 2ถึงตี 4ติดตามได้ทางช่อง
อ่า
Fox นะฮะ Fox Sport Plus HD มีถ่ายทอดสดด้วย
ครับ
นะจะได้ติดตามสดๆว่าเขาจะขนาดไหน
ครับ
ครับ
ให้กำลังใจกันขนาดไหนนี่ น่ารักนะ ถ้าเกิดว่าว่างหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไปให้กำลังใจแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
คือปกติเหมือนพี่ฟุกเงี้ย ถ้าเกิดว่าแฟนพี่ฟุกว่าง
ฮะ
ครับ
ก็จะให้กำลังใจเวลาพี่ฟุก
โอ้ครับครับครับ
มาพากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มีก็กระเตงกระเตงหิ้ว
อ่า
กระเตงลูกมาด้วยเหรอ
กันมาฮะกระเตงมาด้วยฮะมาด้วยมา
มาด้วยมาด้วย
โอ้
ด้วยแต่
เออ
เขาเป็นห่วงไง
ตอนนี้ผมว่างแล้ว
ครับ อ้าว
เพราะว่าครอบครัวกลับต่างจังหวัด
ทำไมฮะ โอ้โหทำไม
อ๋อ
โอ
ต้องยิ้มขนาด้นั้นล่ะ
แหม
ยิ้มเลย
เก็บรอยยิ้ม
เยี่ยมเลย
ทำไมดีใจอะไรขนาดนั้นน่ะ
ไว้ไม่อยู่พี่ปั๊มคิดดูดิ
เออแล้วตอนนี้ไม่ได้ดูจอด้วยนะ
<laughs>
ผมพูดชัดเจนมาก
แต่ว่าแฟน
เออ
โอ้
ดูอยู่ที่บ้าน
ตอนนี้เดินทางอยู่ครับ
โอ้โห
อ๋อรู้ด้วยรู้ด้วย
สบายตัว
เดี๋ยวแฟนคุณเชยยุทธดูย้อนหลัง
สบาย
Fusion Anywhere นี่งานเข้านะครับ
ครับผม อาสวยครับ
ครับ
นะคะที่ไหนได้กลับไปถึงบ้านนั่งรออยู่ที่บ้านเลย
ครับ
<laughs> ไม่ได้ไปไหนอ่ะ
ครับ
นะฮะ